นายณภัทรเขินหนักเล่าไปก็เขินไป ทริปทัวร์ยุโรปกับใบเฟิร์นพิมพ์ชนกคือโมเมนต์ดีๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคู่รักไม่ว่าจะขยับไปไหนก็ถูกจับตามองไม่ขาดสายตาสำหรับคู่ของนายณภัทรเสียงสมบูรณ์กับใบเฟิร์นพิมพ์ชนก ที่ทั้งคู่ได้ตกลงสิ้นสุดสถานะเฟรนด์โซน ขยับมาทำความรู้จักกันมากขึ้น หลังจากที่ฝ่ายชายได้สารภาพว่าชอบนางเอกสาวท่ามกลางแรงเชียร์จากแฟนคลับทั้งประเทศ ที่ลุ้นในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ในขณะนี้ได้มีคนตาดีแอบเห็นนายและใบเฟิร์นอยู่ด้วยกัน และได้เดินโอบไปกันอีก ก่อนหน้านี้ทางอินสตาแกรมของทั้งคู่ก็ได้โพสต์ภาพคู่สุดหวานเจี๊ยบ ทำชาวโซเชียลแห่คอมเมนต์แซวลอนดอนหวานมาก เรียกได้ว่าไอจีแทบแตกกันเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งล่าสุดหนุ่มนายได้ให้สัมภาษณ์กับเพจดังถึงเรื่องทริป New Year New ใจที่ประเทศอังกฤษกับสกอตแลนด์เป็นยังไงบ้าง หนุ่มนายก็ได้เผยว่ามีโมเมนต์น่ารักน่ารักสเต็ปความสัมพันธ์ก็ดีขึ้นเรื่อยๆ ในความรู้สึกของเราทั้งคู่เป็นทริปที่ประทับใจ ส่วนในเรื่องสถานะนั้นเรียกแฟนได้หรือยัง หรืออาจจะมีโอกาสพิเศษขอเป็นแฟนใหม่นั้น หนุ่มนายตอบว่าเอาจริงๆ ผมก็ยังอยากจีบเขาต่อไปเรื่อยๆ ไม่ได้คิดถึงเรื่องสถานะหรืออะไร เราแค่อยากทำให้เขาแฮปปี้และอยากจีบเขาต่อเรื่อยๆ ซึ่งเขาน่ารักมาก ยังถามอีกนะว่าผมดูรักเธอมากหรอ ซึ่งทำเอาหลายคนนั้นอยากจะตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าใช่จ้า แบบนี้เรียกได้ว่ารักมากนะคะหนุ่มนาย